สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะ มาแบ่งปันประสบการณ์ครับจาก การที่ไลฟ์สดครั้งที่สามนะครับจะพูดถึงเกี่ยวกับ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จที่สะสมไว้ก็มี สายหลวงปู่นาคสายบางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวจะมี พระมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่ามีพระอะไรกันบ้างนะครับ อืม สักพักนะครับ อืม แสงยังมืดเลยนะครับ พระที่น่าสะสมในสาย สายวัดระฆังปัจจุบันนี้ก็ที่ยังพอ สะสมได้นะครับก็จะเป็นพระของ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับที่ราคายังพอจับต้องได้ครับไม่สูงไม่สูงมากครับ อ่าที่ยังพอจับต้องได้นะครับ อาจจะอยู่ในราคาหลักพันถึงหลักหมื่นอยู่ที่ความสวยครับ <coughs> อ่าถ้าหลักร้อยก็อยู่ที่ ก็มีนะครับแต่ว่าต้อง อยู่กับจังหวะที่ว่าซื้อได้ราคาย่อมเยาหรือเปล่าครับ อ่าพระที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อ่าผมก็มีสะสมไว้ อยู่หนึ่งองค์นะครับจะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ อ่าพิมพ์จัมโบ้นะครับบังเอิญ อ่าไม่บังเอิญอีกแล้ว บังเอิญผมได้ไปเดินที่วัดแก้วนะครับ วัดแก้วจรัญซอยสามสิบห้าครับไม่ทราบเพื่อนๆ ที่สะสมพระเครื่องได้ไปเดิน บ้างหรือเปล่าครับ อ่าจรัญซอยสามห้าเนี่ยมันจะเป็นตลาด นัดนะครับชาวบ้านเนี่ยจะมี นัดวันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ วันที่คนเยอะที่สุดจะเป็นวันอาทิตย์ครับ ส่วนใหญ่ตัวเดินนะครับจะไป หาพระเครื่องตั้งแต่เช้าแล้วครับ อ่าเช้าถึงเที่ยงเงี้ยจะจะไปดักรอแล้วเผื่อมีของหลุดกัน ก็มักจะมีของหลุดเรื่อยๆเพราะจะมีพวก เหมาพระตามบ้านแล้วก็ไปเทที่ตลาดนัดวัดแก้วบางโพงครับ ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจตลาดหนึ่งนะครับ มีพระเครื่องหลุดเรื่อยๆเพื่อนๆว่างไปเดิน ดูได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไปช่วง ใกล้ๆเย็นๆครับ อ่าใกล้เย็นเพราะว่าผมชอบสะสมพระเครื่อง อ่าพระลึกหน่อยครับเป็นเนื้อดินแล้วก็เนื้อผง บางทีจะดูยากหน่อย อ่าเดี๋ยวให้ชมนะครับว่า อ่าที่ได้จากวัดแก้วอ่าเป็นพระ นี่นะครับ หลวงปู่นาคนะครับพิมพ์จัมโบ้ครับสังเกต ขนาดนะครับจะขนาดใหญ่ จะขนาดใหญ่มากนะครับ จะเป็นพิมพ์ปกโพปกโพ ถ้านับใบโพนะครับจะมี ประมาณยี่สิบห้าใบครับ อ่ายี่สิบห้าใบ อ่าเดี๋ยวผมจะ ขยายให้ดูว่าพิมพ์สวยขนาดไหนครับ อ่าขยายให้ดู นี่นะครับ สังเกตใบโพนะครับจะมีมิติ มีมิตินะครับพระหลวงพ่อนาคเนี่ยใช้ น่าจะเป็นบล็อกหินนะครับใบโพนี่จะ เป็นลูกเลยนะครับ คมกริบเลยครับ สังเกตดีๆนะครับถ้าเป็น พระขนาดสมเด็จก็จะขนาดประมาณ ฝ่ามือนึงเล็กๆแต่นี้เป็นจัมโบ้เป็นพิมพ์พิเศษ จะหายากหน่อยนะครับ สังเกตความคมนะครับ ใบโพนี่เป็นลูกเลยครับ มองเป็นมิติ เหมือนภาพนูนต่ำครับ เพื่อนเพื่อนลองดูได้ พระหลวงพ่อนาคยังเป็นพระที่สะสมได้อยู่นะครับ หลวงปู่นาคนี่วัดระฆังนะครับ วัดระฆัง ยังสะสมได้อยู่นะครับ ราคายังไม่แรงแต่พุทธคุณยอดเยี่ยมนะครับ แล้วพุทธคุณนี้สุดยอดเลยครับ ทางด้านเมตตาครับค้าขายแล้วก็ เกี่ยวกับ ความเหนียวก็ ก็มีปรากฏนะครับ ในสงครามเอเชียบุรพาก็มี ได้แจกสมเด็จหลวงปู่นาคไปไปใช้ก็มีนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ เนื้อจะไม่แข็งกระด้างนะครับสายวระฆังจะหนึกนุ่ม จะไม่แห้ง จะมีมิติมีความสวยงามครับ สังเกตดีๆมีมวลสารเก่าด้วยนะครับนี่นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ มวลสารเก่า ที่เป็น ที่เป็นขาวๆนะครับ มีมวลสารเก่านะครับ ผสมอยู่ในพระของหลวงปู่นาคครับ สังเกตดีๆมีหน้ามีตาครับยิ้มด้วยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมก็หวงเหมือนกันครับสะสมเอาไว้ เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่สวย พิมพ์หนึ่งครับที่ยังไม่ค่อยเจอที่เป็น นูนต่ำแล้วก็มีมิติแบบนี้ครับอันนี้เป็นสาย หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ที่มีพิมพ์คล้าย ที่จะมี มีพิมพ์คล้ายพระของหลวงปู่นาคนะครับ อาจจะเป็นของวัดฉัตรแก้วจงกลมณีครับ จะออกประมาณปีปีหนึ่งห้านะ ทำพิธีปีหนึ่งห้าครับแล้วก็มี ออกมาครับเริ่มออกมาแล้ว บล็อกจะเหมือนกับ หลวงปู่นาคเลยครับแต่เนื้อเนื้อจะไม่ถึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สะสมสายวัดระฆังก็ ก็ถ้าดูเนื้อก็จะรู้แล้วว่าไม่ใช่เนื้อหลวงปู่นาคนะจะเป็นเนื้อ ของพระสมเด็จประมาณปีหนึ่งห้านะครับ ปีหนึ่งห้าเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้ของวัดฉัตรแก้วนะครับบล็อกเหมือน อ่าเหมือน ของหลวงปู่นาคเลยนะครับปรื๊ดอ่าดูด้านหลังหลังกันหลวงปู่นาคนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะ นำไปให้เช่าใน ในราคาของหลวงปู่นาคนะครับ แต่ถามว่าของวัดฉัตรแก้ว มีลงกุไหมก็มีลงกุกับไม่ลงกุนะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์มาร่วม ดังๆเยอะนะครับ ที่ผมจำได้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนในหอมเนี่ยสุดยอด สุดยอดเหมือนกันนะครับของวัดฉัตรแก้วนะครับ ที่แตกกุออกมาแต่ว่า สังเกตสังเกตดีๆนะครับ วัดฉัตรแก้วเนี่ยเนื้อ เนื้อจะใหม่กว่าของหลวงปู่นาคนะครับ แต่เนื้อจะคล้ายกัน อันนี้เพื่อนดู อันนี้อันนี้เป็นลงกุนะครับ สังเกตดีๆถ้าพระลงกุ ก็จะมีเขาเรียก ลาใช่ไหมครับลา อาจะอยู่จะอยู่ในซอกเนี่ย อาลาลาครับอยู่ตามซอกเนี่ยครับ อันนี้เป็นวัดฉัตรแก้วนะครับ ใช้มวลสารวัดระฆังนะครับปีหนึ่งห้าครับ เป็นพระสุดยอด เนื่องจากเกจิมีการปลุกเสกที่ ที่แบบมารวมตัวหลายคนนะครับ เกจิเยอะๆแล้วครับใช้มวลสารวัดระฆังปีหนึ่งห้า มีทั้งลงกุแล้วไม่ลงกุนะครับของวัดฉัตรแก้วครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะนำไปขายใน ในราคาของหลวงปู่นาคเช่นเดียวกันครับ สังเกตดีๆพระจะแห้งนะไม่หนึกนุ่มครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดู มาดู ของ อืม ระหว่างเนื้อ เนี่ยหลวงปู่นาคเห็นไหมครับหนึกนุ่มนะครับมีมิติซึ้ง ซึ้งนะครับ หนึกนุ่ม อ่าถ้าเป็นของวัด ฉัตรแก้วจะดูแข็งๆเลยนะครับ อาจจะดูแห้งๆ แห้งๆอันนี้ลงกุนะครับ อายุจะไม่เท่ากันปู่นาคจะเก่ากว่าสองสี่เก้าห้านะเนี่ย อันนี้สองห้าหนึ่งห้า แต่นี้ลงกุจะดูแห้ง อันนี้พิมพ์อกคุดนะครับ พิมพ์ นี่ประมาณพิมพ์กลางครับยังไม่ถึงจัมโบ้แต่อันนี้จัมโบ้ นี่จัมโบ้ นี่จัมโบ้ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งพิมพ์นะที่คล้ายกับหลวงปู่นาคนะครับ ให้เพื่อนศึกษากันอันนี้ของวัดฉัตรแก้วเหมือนกัน อ่านี้มีค่ากุกุถ้าดูดีๆจะ คล้ายบางขุนพรหมกุใหม่เลยนะครับ อ่าแต่นี้เป็นตาโล่นะถ้าตาโล่ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรครับ สมเด็จเผาใช่ไหมก็จะมีหลวงสมเด็จเผา สมเด็จวัด อ่าวัดอรุณก็มีนะครับ วัดอรุณก็มี แล้วก็จะมีสองหลวงปู่นาคแต่ถ้าหลวงปู่นาคเนี่ยเนื้อจะจะไม่มีคราบกุนะแล้วก็จะมีความหนึกนุ่มครับ แล้วก็วัดที่สี่นะครับ อ่าวัดที่สามก็จะมีร้อยเอกอ่าคนหนึ่งที่ทำแจกนะครับ อ่าร้อยเอกเนี่ยจะให้ดูอันนี้เป็นของร้อยเอก ผมจำไม่ได้แต่ว่าใช้ของเงินวัดดอยหอมกันนี่ของร้อยเอกนะครับ อันนี้ทำแจก จะแข็งแข็งแห้งๆครับ แต่นี้ของวัดฉัตรแก้วครับ อืมแต่ใกล้เคียงนะแต่อันนี้ร้อยเอกจะพิมพ์จะ ผอมหน่อย ที่แจกตอนเลือกตั้งครับ นะครับจะแห้งๆ แต่จะลึกกว่านะ บล็อกจะลึกกว่าอันนี้ของวัดฉัตรแก้วบล็อกจะไม่ลึก ฉัตรแก้วจงกลมณีครับ อ่าดูดีๆนะครับอันนี้อันนี้วัดฉัตรแก้วทั้งคู่นะครับ อันนี้จะคาบกู่น้อยหน่อยครับอาจจะอยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีคราบดินสวยงามแบบ ถ้าดูดีๆอ่าเนื้อสวยงามอย่างบางขุนพรหมกุใหม่นะครับเป็นนวลนั้นช็อกโกแลต แต่เนื้อจะใหม่กว่า เนื้อจะไม่ถึงนะครับ ถ้าคนเล่นสมเด็จจะรู้เนื้อยังไม่ถึง ก็ให้ดูกันไปสามองค์แล้วครับก็จะมี อีกอ่ามีอีกให้ดูเนี่ย ให้เพื่อนชมก็จะมี บางขุนพรหมอกคุดเสนบาทอันนี้น่าเป็นกุใหม่นะครับกุใหม่ เนี่ยอกคุด คุดเสนบาทอกคุด อันนี้เป็นคุณป้าท่านหนึ่งให้แบ่งมาให้นะครับเป็นสายหมอบ้าน หมอบ้านทหารมาให้ครับ ไหนชมกันนะครับ บางขุนพรหมอกคุดนะครับ บางคมเป็นเป็นพระที่สวยนะครับ อันนี้ไม่ได้ลงกุนะครับ บางคมมีลงกุกับไม่ลงกุ อันนี้พิมพ์อกคุดครับ อืมพิมพ์อกคุด เห็นไหมครับ มีความคมนะครับพระพระสายวัดบางขุนพรหม อันนี้กุใหม่นะครับ อืม เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวมีกุเก่าให้ดูนะครับ อันนี้กุใหม่ ในกุเก่า อันนี้เป็นพิมพ์สังเกตดีๆเป็นอกคุดนะครับ พิมพ์อกคุด แล้วก็มียก ยกไหล่นิดนึงนะครับอันนี้เป็นเป็นกุใหม่นะครับ กุใหม่ อันนี้ อันนี้ก็เป็นกุใหม่ อันนี้หลวงปู่นาคอ่ะอาจจะเป็นสายเดียวกันแต่คนละวัดนะครับ อันนี้หลวงปู่นาคจัมโบ้สังเกตดีๆจัมโบ้จะใหญ่กว่า เยอะเลยนะครับจัมโบ้ อ่าเดี๋ยวให้ดูกุเก่านะเป็นเป็นบางพรมพิมพ์พิมพ์เส้นได้นะครับ อันนี้ผมไปเดินไปได้มาที่ อีกแล้วอิมพีเรียลสำโรงนะครับ อ่าทหารท่านหนึ่งได้ วางไว้แล้วผมก็ได้โอกาสไปเช่าครับถ้าซื้อเองเช่าเองไม่น่าจะ ไหวนะครับบางพรมกุเก่า เนื่องจาก มีราคาสูงแต่พระจะหักนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ พระบางขุนพรหมที่แท้นี่มักจะหักนะครับ ไม่หักมีน้อยนะครับ ไม่หักมีน้อย อ่าอันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะเดี๋ยวให้เพื่อนชมนะ ว่าบางขุนพรหมกูเก่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ อ่าผมก็พูดตามประสบการณ์นะที่สะสมพระเครื่องไว้ครับ อ่าให้เพื่อนดูดูนะครับเห็นไหมครับ ขยาย เห็นไหมครับ เนี่ยมวลสารเห็นไหมครับมีความ เหี่ยวย่นนะครับมีความเหี่ยวย่น อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้าย อ่านี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ดังนั้นบางบางขุนพรหมทำไมครับกู กูเก่าส่วนใหญ่จะตกอ่าใช้อะไรครับใช้ดินตกเขาจะมี คราบคราบอะไรครับดิน ดินด้วยนะครับ อ่าลองดูก็จะมี เขาใช้ดินตกอะครับที่ เจดีย์ครับ ดินตก ใช้ดินเหนียวนะครับดินเหนียว ดินเหนียว ใช้ดินตกก่อนที่เปิดกู่เขาเรียกกูกูอะไรครับกูเก่านะ แต่ถ้าไม่มีคราบดินเหนียวก็จะเป็นกูเลยครับกูใหม่นะแต่ว่าจะมี จะอยู่เป็นอยู่ด้านใต้ครับก็คือ ข้างบนทำไมครับข้างบนไป ตกไปหมดแล้ว ข้างบนก็ก็จะเป็นพระที่สวยใช่ไหมครับ อ่าด้านล่างก็จะเป็นพระที่ชำรุดบ้างหักบ้าง มีคราบนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นพระ กูเก่านะครับเส้นด้าย ให้เพื่อนค่อยๆชม สังเกตผิวนะผิว เหี่ยวย่นเลยนะครับเหี่ยวย่น มีความเหี่ยวย่นนะครับ ตามอายุพระครับพระเก่าก็จะเป็นอย่างนี้ มีเม็ดดำนะครับเม็ดดำ มีมวลสาร ของสายบางขุนพรหมครับ นี่กูเก่าบางขุนพรหมกูเก่านี่สุดยอดเลยครับ หายาก อันนี้เก่ากับใหม่นะครับเก่ากับใหม่ เก่ากับใหม่ ต่อไปนะครับผมก็จะมีสะสมสายบางขุนพรหมกันแต่ปีสามหนึ่งก็ยังใช้ใช้ได้อยู่นะครับเผื่อเพื่อนคนไหนสนใจสอบถามมาได้นะผมมีแบ่งปันได้นะครับ อ่านี่ ปีสามหนึ่งครับ อาจจะอยู่ในหนังสือนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ยังไม่ได้ปล่อยครับเก็บไว้ก่อนครับให้ดู ปีสามหนึ่ง อันนี้พิมพ์ใหญ่อ่าพิมพ์ใหญ่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าแบ่งปันได้จะเป็น พิมพ์อื่นนะ ปีสามหนึ่งจะใช้มวลสารบางขุนพรหมศูนย์เก้านะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเจ็ดนี่ ยังมีอยู่ประมาณห้าองค์นะครับสามารถแบ่งปันได้ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะครับ ได้จากน้อง อ่าคนหนึ่งมานะครับสะสมไว้ เนี่ยเก็บไว้ได้ นี่ครับสามหนึ่งยังเก็บได้นะครับ มวลสารยอดเยี่ยมครับ มวลสารยอดเยี่ยม อันนี้อันนี้แบ่งปันได้นะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ครับ อืม ให้ดูนะครับ แต่ถ้าอยู่ในหนังสือบางขุนพรหมเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ เห็นอยู่ในนี่ครับ ผมก็มีดูอ่าเล่มนี้นะครับ อ่าจะมีนะครับ อยู่ท้ายๆเล่มนะปีสามหนึ่ง สามหนึ่ง ใช้มวลสารปีศูนย์เก้านะครับ หนึ่งเจ็ดอ่ายังเก็บได้นะครับ ปีสามหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูเดี๋ยว นี่ สุดยอดขนาดไหน นี่ครับมวลสารปีศูนย์เก้านะ จะมีตาด้วยครับตาวัดบางขุนพรหมนี่ สังเกตปีสามหนึ่งนะครับ ขอบทำไมครับขอบตั้งๆนะครับ ผมก็ได้ ได้รู้จากการเช่านะ สังเกตดีๆขอบหน้าขอบหลังตั้งนะตั้งนิดๆนะครับ อืมให้ดูให้เพื่อนดู แต่มวลสารก็จะเปราะบางอ่าสไตล์บางขุนพรหมนะครับ ผ้าจะบาง เปราะบาง สักครู่นะครับ อืมครับ มีมวลสารปีหนึ่งเก้านะครับ เอ้ยปีศูนย์เก้าครับ กับปีหนึ่งเจ็ดนี่ครับ ของเกตเนื้อมงผมจะสว่างสว่างนะครับ เขาได้ได้มวลสารมาจากศูนย์เก้านะ สว่างสว่างขาวสว่างสว่าง มีห้าองค์ครับแบ่งปันได้นะครับ มวลสารสุดยอดครับมันเก็บได้นะ มันเป็นที่เราจับต้องได้ครับ เราเปิดให้ดูตรานะครับ อันนี้ตามาชัดนะครับตาสวย อ่า เนี่ยครับจำเพื่อนๆจำตาไว้นะครับ ถ้าจำตาได้ก็ นี่ครับ มีประโยชน์เนื้อจะฟูๆนะครับ ฟูๆ ครับนี่ก็เป็น พูดถึงเกี่ยวกับสายสมเด็จนะครับ แต่อีกวัดหนึ่งที่ที่จะไม่กล่าวเลยไม่ได้นะวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์ มี ใช้มวลสารวัดระฆังสุดยอดอีกวัดหนึ่งครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับพระครูสัง สังวัดอินนะครับเอ้ยพระครูสังครับ วัดสุทัศน์พูดผิดนี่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  มวลสารวัดระฆังมาเต็มๆนะแต่บางที คนยังไม่ค่อยรู้จักกันครับ มวลสารดีมากครับมวลสารวัดระฆังเดี๋ยวเพื่อนชมกัน พิมพ์ออกคุดนะครับ นี่ครับ พระครูสังนะครับ ใช้มวลสารเก่าวัดระฆัง สุดยอดมากเลยครับ อืม สามารถจับต้องได้นะพิมพ์ อกคุดเสียนบาทครับพิมพ์คล้ายๆเนี่ยพิมพ์เนี้ยของวัดฉัตรแก้วเหมือนกัน ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยนะเห็นไหมใกล้กัน ขวาขวาขวาโคสัง วัดสุทัศน์ เพื่อนสามารถแบ่งปันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ มาพูดถึงพระของหลวงปู่นาคนะครับ ที่พูดถึงไปก็นี่หลวงปู่นาค อันนี้จัมโบ้นะหายากแต่ปู่นาคยังมีหลายพิมพ์ที่สามารถจับต้องได้นะ ถ้าผมมีหรือเจอมาก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะให้ดูกันครับ อันนี้อกคุดนะครับพิมพ์ที่พูดไปแล้ว กุกูใหม่นะครับ นี่บางหลวงพรมกุเลยครับกุเก่าครับพิมพ์เส้นได้ อันเนื้อจะย่นๆนะครับตามอายุครับ อันนี้เป็นสภาพใช้นะครับ อันนี้วัดฉัตรแก้วครับวัดฉัตรแก้ว พิมพ์คล้ายหลวงปู่นาคนะ บนศาล บนศาลปีหนึ่งห้านะปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับ หลังก็เหมือนปู่นาคนะครับแต่เนื้อจะไม่ถึงปู่นาคปู่นาคจะทำไมครับ เด็กนุ่มนะนี่จะดูแห้งๆนะครับมีทั้งลงกุและไม่ลงกุ อันนี้ก็วัดฉัตรแก้วแต่อยู่ด้านล่างนะครับ คราบจะคล้ายกุใหม่มากแล้วเพื่อนๆค่อยๆดูเหมือนช็อกโกแลตแต่เนื้อจะไม่ถึงกุใหม่นะครับ เนื้อจะไม่ถึงอ่ะที่ให้ดูแล้ว อันนี้ก็ศูนย์เก้าเอ้ยไม่ใช่ศูนย์เก้าครับสามหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ สอบถามได้นะครับ เนี่ยหรือติดต่อมาได้ที่นี่นะครับเบอร์นี้ครับ อ่าวันนี้เขียนเยอะนะ เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้ ติดต่อมาได้ที่นี่นะครับหรือ อยากได้พระเครื่องอะไรสนใจอะไรหรือ จะให้ดูให้ก็ส่งมาได้นะครับแอดไลน์มาได้ครับ ครับวันนี้ก็ ก็แบ่งปันประสบการณ์จากที่สะสมนะครับ ครับยังไงยังไงก็ไว้ติดตาม ช่วงต่อไปนะถ้าเจอ หรือว่ามีพระสายสมเด็จอะไรที่สวยๆเดี๋ยวมาแบ่งปันให้เพื่อนอีกนะครับสวัสดีครับ